สวัสดีค่ะ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเลขออกเนาะค่ะ วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องพากันได้บ่น้อเนาะ ผู้ใดได้ก็โชคดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดบ่ได้ก็ไว้ถ้าตามพ้อหนุ่มไทยต่อเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เลขเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ พี่น้อง คลิปของเพิ่นน่ะ คลิปได้เบิ่งบ่น้อค่ะ จับคู่ประกบบนล่างค่ะพี่น้อง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แต่เข้าตัวกลับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างมันก็ออกสามแปด แต่ของเพิ่นให้แปดสามเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็บอกว่าให้กลับเอาเนาะค่ะเนาะ ก็เข้า ข้างบนมันก็ออกสามเจ็ดสองค่ะ เพิ่นก็ให้เจ็ดสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ก็กลับเอาคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะ ช่องนีนี่ Channel ก่อนจะให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งคลิปของเพิ่นเนาะค่ะ ที่ ที่เฮาเฮ็ดมาที่ผ่านมาเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องพาพี่น้องไปหาเบิ่งชมน้ำท่วมค่ะ บรรยากาศของน้ำ น้ำซีค่ะ น้ำซีกำลังขึ้น ขึ้นสูงมากเลยล่ะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาทางสารคามค่ะ เบิ่งน้ำซีทางสารคามบ้านม่วงค่ะ ตำบลม่วงลาดค่ะ อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ก็วันเสาร์ค่ะ นี่ก็ตลาดบ้านท่าแฮเนาะค่ะเนาะ ตลาดบ้านท่าแฮคนก็หลายหลาย ตลาดเพิ่นก็หลาย คนก็หลาย ไปเบิ่งน้ำค่ะ สะพานข้ามซีค่ะนี่ ค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนีนี่ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ได้มีคลิปดีๆ เลขเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะพี่น้อง พยายามสร้างเลขล่ะค่ะ สร้างเองเฮ็ดเอง กันนี่ก็มาถึงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งค่ะ น้ำล้นตะฝั่งซีเลยค่ะ นี่ก็เป็นไดโนเสาร์ค่ะ พี่น้อง ไดโนเสาร์อยู่ฝั่งซีทาง ทางของชัยเด้อค่ะนี่ แล้วจะภาพพูนทางหนึ่งอีกก็จะเป็นฝั่งทางสารคามค่ะ เบิ่งน้ำซีกัน ล้นมาเลยค่ะพี่น้อง ล้นคักล้นแน่ คนมาเบิ่งน้ำท่วม มาเบิ่งน้ำซี น้ำขึ้นบักคักเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขึ้นมาแต่ฝั่งเลยค่ะ นี่ก็เป็นแม่น้ำซีค่ะพี่น้อง ท่วมไปหมดละค่ะนี่ ท่วมตลิ่งมาหมดละค่ะนี่ พู้นบ้านคน เห็นแต่หลังคา นี่ก็เป็นสะพานข้ามซีค่ะ ฝั่งทางพู้นที่เราเหลียวเห็นอยู่พู้นพู้น ที่มองเห็นอยู่พู้นค่ะก็เป็นวัดทางสารคามค่ะ สะพานข้ามซีค่ะ เบิ่งน้ำ น้ำขึ้น น้ำขึ้นคัก ท่วมกกกล้วยกกไม้หมดล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าพนังทาง ทางข้างพู้นขาดเนาะค่ะเนาะ ก็แปลว่าท่วมเข้าไปหมดเลยล่ะค่ะ ที่เรามองไปข้างหน้านั่นก็คือฝั่งสารคามเด้อค่ะพี่น้อง ฝั่งทางพี้ค่ะ ฝั่งได ไดโนเสาร์นี่ก็จะเป็น ทางอำเภอฆ้องชัยค่ะ เป็นอำเภอฆ้องชัยค่ะ ฝั่งทางนี้ อันนี้ก็เป็นสะพานข้าม ข้ามจังหวัดค่ะ คนละจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์กับสารคามค่ะ ท่วมคักท่วมแน่ น้ำไหลแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำเชี่ยวมากเลย ไหล ไหลแห้งคัก ข้ามฝั่งค่ะ ข้ามฝั่งมา ข้ามฝั่งมาทางนี้ค่ะ ฝั่งทางสารคาม วัดก็น้ำท่วมเด้อค่ะ พี่น้องฝั่งทางนั้น ค่ะ ก็ได้เบิ่งน้ำซีไปนำเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ทีนี้เราก็มาเบิ่งเลข ใบเลข ใบคลิปที่เราเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใบเลขของงวดที่แล้ว ของงวดนี้ค่ะ ของงวดนี้ งวดของวันที่สิบหกตุลาคมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ที่เราเฮ็ดคลิปไปอะเนาะ ค่ะ ที่เราเฮ็ดคลิปไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปของพ่อหนุ่มไทยกับช่องนี่นี่ Channel ค่ะ เพิ่นก็ได้เลข สอง สองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง จับคู่เข้าเลยค่ะ ข้างบนก็เข้า ส่วนค่ะ งวดนี้ก็กลับมาเข้าใหม่แล้วเด้อค่ะ ค่ะพี่น้อง เอาโพยมานำค่ะ มาเบิ่งน้ำซี มาเบิ่งน้ำขึ้น มาเบิ่งน้ำท่วม ค่ะ ก็เลยหยิบโพยมาให้พี่น้องได้รับชมกันนำ นำไปนำกันเลยค่ะ ค่ะ กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง งวดหน้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ก็มาเบิ่งน้ำซีไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลากะห้าโมงแลงค่ะ ห้าโมงแลง เลขออกแล้วเราก็เลย มาเฮ็ดคลิปนำค่ะ มาถ่ายน้ำนำ น้ำซีแม่น้ำซีขึ้นบักคักเลยค่ะ นี่ก็ฝั่ง ฝั่งของชัยเด้อค่ะ นี่ก็ฝั่งของชัยค่ะ นี่ก็ฝั่งสารคามค่ะ สารคาม อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามซีค่ะ สองจังหวัดเนาะค่ะเนาะ สองจังหวัด น้ำไหลแห้งแห้งค่ะพี่น้อง คันไปสารคามนี่ น้ำก็จะท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมทางฝั่งสารคาม กาฬสินธุ์ก็ยังบ่ทันได้ท่วมคักดอกค่ะ กาฬสินธุ์ทันได้ท่วมหลายส่ำสารคาม สารคามเพิ่นท่วมคักแล้ว นี่ก็เป็นสะพานเนาะค่ะ สะพานข้ามซี ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆมีเงินมีทองค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ